อยากช็อปอุปกรณ์เกี่ยวกับบาสเกตบอลครบถ้วนที่สุดต้องนี่เลยค่ะ Hoop Station ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะ ซื้อชิ้นแรกเนี่ยลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองชิ้น on top อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สามชิ้นเนี่ยก็ on top กันไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และยังไม่พอค่ะ ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีทุกการสั่งซื้อเนี่ยลุ้นรับรางวัลพิเศษอีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสอง Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันแค่คู่เดียวนะครับ เป็นศึกนัดชิงสายฝั่งตะวันตกครับ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยโหเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ ให้พักหัวใจ หนึ่ง วันครับ วันนี้เนี่ยหัวใจทำงานหนักอีกแล้ว เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา สอง คนแล้วก็ทีมงาน ยี่สิบสอง Mania ด้วยนะครับ
กด sub ด้วยนะคะ
เรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ
อือหือ
Phoenix Suns ทีมอันดับ สอง นะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทีมอันดับ สี่ แอล เอ Clippers เกมที่ สอง ครับ
หลังจากลองวอร์มร่างกายค่ะ แล้วก็ทดสอบสภาพร่างกายตัวเองจากอาการเจ็บเข่านะคะ มาคัส มอริสก็พร้อมลงทำการแข่งขัน ไทรอนลูขยับเอาอิฟิซาซูบัก แล้วก็แพทริกเบเวอรี่ขึ้นมาเป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก ในขณะที่ Phoenix Suns ค่ะยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิม เปิดเกมมาทั้ง สอง ทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างสูสี แล้วก็คู่คี่มากๆ แพทริกเบเวอรี่เนี่ยทำตามแผนเป๊ะเลยนะคะ ไล่ตามประกบ devin booker ค่ะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็โดนแคมเมรอนเพนนะคะ ทั้งยิงทั้งข้ามค่ะ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง deandre ayton devin booker เนี่ยเจอปัญหาการฟาวล์ในช่วงแรกค่ะ จบ quarter แรกเนี่ยเป็น Phoenix Suns ที่ออกนำไปก่อน สาม คะแนน พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยก็ยังคงสู้กันได้ดีมากนะคะ
จริงครับ
ตัวสำรองของทั้ง สอง ทีมเนี่ยไม่มีใครเพลี่ยงพล้ำเลยนะคะ ในวันที่ตัวหลักเนี่ยไม่ค่อยร้อนแรงค่ะ ทั้ง devin booker แล้วก็ paul george ค่ะ แต่ทาง Phoenix Suns วันนี้ได้แคมเมรอนเพนค่ะ แล้วก็ทาง แอล เอ Clippers จะได้เรจจี้แจ็กสันที่เดินหน้าโกยแต้มให้กับทีมแพทริกเบเวอรี่นี่ก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ
อืม
ไล่ตามประกบ devin booker จากเกมวันนี้ที่ตูนดูแล้วเนี่ยถ้าเขาขี่คอ devin booker ได้ก็คงขี่คอไปแล้วค่ะทำให้ devin booker เนี่ยเล่นได้ยากแล้วก็อึดอัดมากๆ แต่ว่าวันนี้ค่ะ แอล เอ Clippers เนี่ยมีการยิง สาม คะแนนที่ดีค่ะเลยทำให้ยังเกาะแต้มกันไปทั้งเกม จบครึ่งแรกเนี่ย แอล เอ Clippers ตามอยู่เพียงแค่ หนึ่ง คะแนนเท่านั้น พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะ แคมเมรอนเพนเนี่ยยังคงสวมวิญญาณของ chris paul ที่แม้วันนี้จะไม่ได้ลงทำการแข่งขันด้วยนะคะ แต่ก็ฝากจิตวิญญาณไว้กับแคมเมรอนเพนค่ะ ทั้งการยิงการข้ามรวมไปถึงการสร้าง play ให้กับเพื่อนค่ะ ขึ้นมาโกยแต้มทดแทนในวันที่devin booker เนี่ยมีเกมบุกที่แย่ๆได้อย่างเหลือเชื่อ แต้มเนี่ยก็ไม่ค่อยเดินเลยนะคะ ถือว่าเป็นเกมที่อึดอัดมากก่อนที่ suns จะมา run ชุดใหญ่ deandre ayton ค่ะเผาอิวิซาซูบักทั้งวงในแล้วก็ระยะกลางแพทริกเบเวอรี่ค่ะ หัวชนกับ devin booker ทั้งสองคนเนี่ยมีแผลแตกนะคะ ต้องออกไปทำการรักษาค่ะ ก่อนที่จะกลับมาทำการแข่งขัน จบ quarter สามค่ะ เป็น Phoenix Suns ที่ออกนำสี่คะแนน พอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ แอล เอ Clippers ยังคงมีเกมรับวงในที่แย่ โดน suns เจาะเป็นว่าเล่น Paul George ค่ะ ดูแล้วในวันนี้นะคะ คงจะเหนื่อยค่ะ เร่งไม่ขึ้นทั้งเกมเลยค่ะ ยังดีนะคะเนี่ยที่ได้ สาม คะแนนของลุคเคนนาดเนี่ยช่วยเอาไว้ได้บ้าง แต่ Phoenix Suns เขาก็ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมปล่อยให้ แอล เอ Clippers ขึ้นนำได้แคมรอนจอห์นสันค่ะที่วันนี้ยิงไม่พลาดเลย รวมไปถึง devin booker ที่แม้จะมีเกมบุกที่ไม่ค่อยดี แต่เขาก็สามารถลุยเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษช่วยทีมได้ แอล เอ Clippers เนี่ยไล่บี้แบบสุดๆ Phoenix Suns มาเสียฟาวล์ในช่วงท้ายเยอะ แล้วก็เป็น Paul George ค่ะ ที่ยิงลูกสำคัญพา แอล เอ Clippers กลับขึ้นมานำค่ะ ต่อมาด้วยการ turnover ของ devin booker ที่ค้านสายตาแฟนๆ มากๆ และก็เป็น Paul George ค่ะ ชัดๆ นะคะ และก็เป็น Paul George ค่ะที่พลาดลูกโทษถึง สอง ลูกไปแบบไม่น่าเชื่อ เลยทำให้โดน play สุดท้ายของ Phoenix Suns ค่ะ เจคลาวเดอร์ส่งแบบ perfect มากมาล้อที่ปากห่วงให้deandre ayton จับลูกบอลแล้วก็ dunk ลงไปปูมคว้าชัยชนะไปได้แบบไม่น่าเชื่อค่ะเกมวันนี้ระทึกใจมากๆค่ะ ถึงเขาต้องเช็คการเต้นของหัวใจกันเลย และผลงานของผู้เล่นในทีม แอล เอ Clippers ได้ Paul George ค่ะ ยี่สิบหก แต้ม หก rebound หก assist เกือบจะเป็นพระเอกแล้วนะคะ แต่กลับมาพลาดลูกโทษสำคัญท้ายเกมแบบไม่ควรแล้วก็ไม่น่าเชื่อจริงๆ เรจจี้แจ็กสัน สิบเก้า แต้ม ห้า rebound สาม assist พยายามอย่างเต็มที่แล้วค่ะ Phoenix Suns ได้แคมรอนเพน ยี่สิบเก้า แต้ม เก้า assist สอง steal สอง บล็อก ไม่มีแม้แต่ turnover เดียว นี่คือลูกศิษย์ของ Point God ชัดๆ deandre ayton ยี่สิบสี่ แต้ม สิบสี่ rebound เป็น double double ค่ะ จบเกม Phoenix Suns เฉือนมาเอาชนะ แอล เอ Clippers หนึ่งร้อยสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสาม ขึ้นนำซีรีส์ สอง ต่อ ศูนย์
สำหรับ แอล เอ Clippers ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยทางไทรอนลูเขาให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าทีมของเขาเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วไม่อยากจะตาม
ค่ะ
สองศูนย์ แล้ว และเขาก็ไม่ต้องการที่จะตาม สองศูนย์ ด้วยกับทีม Phoenix Suns ตัวเขาได้มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น ห้า ตัวแรกนะครับอย่างที่แอดมินตูนบอกเอาอีวิซ่าซูบักแล้วก็แพทริกเบเวอรี่ลงมาทำการแข่งขันก่อนเลย
ค่ะ
การที่เอาแพทริกเบเวอรี่ลงมาทำการแข่งขันเนี่ยเขาต้องการให้ตามใส่devin booker แบบสุดๆเลยนะครับและสิ่งที่แพทริกเบเวอรี่เนี่ยเขาทำเนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆนะครับทำให้ชีวิตการเล่นของdevin
อืม
booker ในวันนี้เนี่ยยากลำบากมากๆครับในเกมวันนี้เนี่ยแต้มหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับจากเกมที่ผ่านมาการเล่นของdevin
ค่ะ
booker เต็มไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าแพทริกเบเวอรี่เนี่ยแทบจะตามขี่หลังอย่างที่แอดมินตูนบอกเลยครับถ้าเกิดทำได้เนี่ยทำให้การเล่นเกมบุกวันนี้ของdevin booker เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง หรือยิง สาม คะแนนก็ตามเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของdevin
ค่ะ
booker ค่อนข้างเยอะการไล่บี้ของแพทริกเบเวอรี่เนี่ยบี้จนแบบสุดๆเลยหัวกระแทกกันจนเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวครับในเกมวันนี้เนี่ยต้องไปเย็บเลยนะฮะสำหรับdevin
อืม
booker แต่ในส่วนของแพทริกเบเวอรี่เนี่ยแม้ว่าจะมีเลือดออกแต่ว่าตามข่าวนี่คือไม่ต้องเย็บนะครับเขาสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ก่อนdevin
น่าสง ค่ะ
booker ในขณะที่อีวิซ่าซูบะครับทีมเนี่ยต้องการให้เขามาช่วยการเล่นเกมรับป้องกันปากห่วงนะครับโดยเฉพาะการเล่นใต้แป้นการ rebound การป้องกันใส่deandre ayton เนี่ยครับนี่คือจุดสำคัญที่ทีมต้องการจากอีวิซ่าซูบะแม้ว่าเขาจะเป็นรองนะครับไม่ว่าจะเป็นทักษะการเล่นเกมบุกต่างๆเนี่ยdeandre
ค่ะ
ayton เนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างเยอะ วันนี้เนี่ยโดนเผาตลอดเลยเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการช่วยทีม rebound นะครับการเก็บแต้มใต้แป้นต่างๆเนี่ยถือว่าอีวิซ่าซูบักพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆครับหันไปมองคนอื่นๆของ แอล เอ Clippers ครับทัพสำรองของพวกเขาในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างลุคเคนนาดราจอนรอนโดนิโคลัสบาตูมเทอร์เรนซ์แมนทั้ง
ค่ะ
สี่ คนนี้เนี่ยในยามที่เขาลงมาในสนามเนี่ยพยายามทุกอย่างครับพยายามจะให้ตัวจริงโดยเฉพาะ
อืม
paul george เนี่ยมีโอกาสได้พักยาวๆมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถือว่าพวกเขาทำได้ดีนะครับการยิง สาม คะแนนในวันนี้เนี่ยครับถือว่าเป็นสิ่งเดียวครับที่ แอล เอ Clippers เนี่ยดูดีกว่า Phoenix Suns ในเกมวันนี้ อย่างอื่นๆเนี่ยถือว่าเป็นรองค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound การ
อืม
assist รวมไปถึงอีกหลายต่อหลายอย่างนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่า แอล เอ Clippers เป็นรองจริงๆการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนของพวกเขาเนี่ยนะครับทำให้ทีมยังเกาะแต้มอยู่ไปได้ครับโดยเฉพาะในวันที่ paul george เนี่ยมีเกมบุกที่ไม่ค่อยร้อนแรงนะครับในเกมวันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเลยนะครับ paul george เนี่ยถือว่ามีเกมบุกที่ไม่ค่อยดีครับการยิงของเขาเนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเลยไม่ค่อยทำงาน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง และก็โดยเฉพาะการยิง สามคะแนนในวันนี้ครับไม่ทำงานเลยถือว่ายิงลงได้น้อยมากๆ
อะฮะ
แต่เขาก็พยายามต่อสู้อย่างเต็มที่นะครับแม้ว่าพลังในภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะดูเหมือนว่า paul george ในวันนี้เนี่ยเร่งไม่ค่อยขึ้น
อือฮึ
เขาก็พยายามครับพยายามลุยเข้าไปวางใต้แป้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษทุกอย่างครับ paul george พยายามอย่างเต็มที่ และสุดท้ายครับเป็น paul george นี่แหละที่พา
ค่ะ
แอล เอ Clippers เนี่ยกลับขึ้นมานำจนได้ครับในช่วง สามสิบ วินาทีสุดท้าย แต่เขาดันมาพลาดลูกโทษที่สำคัญเหลือเกินครับสองลูกติดไม่น่าเชื่อเลยว่า paul george จะมาพลาดลูกโทษ สอง ลูกติดในวินาทีที่สำคัญขนาดนี้
นั่นน่ะสิคะ
ในช่วงท้ายเกมเนี่ยมันเป็นเวลาที่อึดอัดมากๆนะครับ
อืม
เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในช่วง สามถึงสี่ นาทีสุดท้ายของเกมนี้เนี่ยเวลาจริงๆในการรับชมเนี่ยมันยืดไปกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวภาพช้าจากกรรมการไม่ว่าจะเป็นการขอเวลานอกของทั้งสองทีมไปไปมาๆเนี่ยขอย้ำนะครับว่ายืดไปอีกกว่าครึ่งชั่วโมงครับในเกมวันนี้เนี่ย
อะฮะ สาเหตุที่ต้องมีการเบรกเกมในช่วงท้ายเนี่ยแล้วทำให้เวลาแข่งขันในยืดยาวนะคะเพราะว่าในช่วงสองนาทีสุดท้ายนะคะหากมีความสงสัยไม่แน่ใจในเกมว่าใครเป็นคนทำลูกออกเนี่ยทางทีมสามารถขอดูภาพช้าได้เลยนะคะไม่จำเป็นต้องใช้ challenge ของโค้ชค่ะ
และเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเหมือนแอดมินนะครับว่าในบรรดาการรีวิวภาพช้าทั้งหมดในเกมวันนี้เนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งครับที่แพทริกเบเวอรี่เนี่ยเขาพยายามขโมยลูกบอลเนี่ยจาก devin booker เนี่ยแหละครับสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ากรรมการเป่าเป็นบอลของ
อืม ค่ะ
แอล เอ Clippers จังหวะการเล่นบาสแบบปกติทั่วไปแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาขโมยแบบนี้เนี่ยแล้วบอลออกเนี่ยยังไงยังไงกรรมการก็ต้องเป่าให้เป็นบอลของ
อืม
Phoenix Suns ถูกไหมครับแต่หลังจากที่ดูภาพช้าครับจังหวะที่แพทริกเบเวอรี่เนี่ยเขาพยายามจะปัดเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
จังหวะที่ปัดไปแล้วเนี่ยลูกบาสมันยังไม่กระเด้งออกไปครับมันยังคงอยู่ในมือของ devin booker กรรมการก็เลยตัดสินใจเป่าเป็นบอลของ แอล เอ Clippers แทน ซึ่งมันค้านสายตาของการเล่นบาสมากๆครับเพราะว่าการดูภาพช้าแล้วเนี่ยจุดประสงค์จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะการเล่น
ค่ะ
play แบบนี้ครับมันเป็นจังหวะที่แบบควรจะต้องดูว่าสุดท้ายแล้วใครเป็นคนทำออกมากกว่า แต่ในเมื่อดูแล้วเนี่ยมันเห็นว่าบอลยังคงอยู่ในมือของ
อืม
devin booker สุดท้ายกรรมการก็ต้องเป่าตามนั้นครับกลายเป็นบอลของ แอล เอ Clippers ในเวลานั้นเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆของ Phoenix Suns เนี่ยก็คิดว่าทีมของพวกเขาแย่แน่นอนเลย
เออน่าจะไม่ไหวแล้ว
หลังจาก play นั้นเนี่ยก็มาโดนเป่าฟาวล์นะครับเพราะว่าต้องจัดต้องรีบตีฟาวล์ใส่ paul george แต่สุดท้ายแล้ว
ค่ะ อืม
paul george ก็ดันมาพลาดครับใน play แบบนี้เนี่ยทางบ้านเขาจะมีคำเรียกว่า ball don't lie ครับคำว่า ball don't lie เนี่ยนะครับหมายความว่าทีมที่ได้ประโยชน์จากการฟาวล์ที่ค้านสายตาของทุกคนในสนามครับและสุดท้ายมาได้ลูกโทษแบบนี้เนี่ยแล้วก็มายิงพลาดแบบ
อือฮะ
paul george วันนี้เนี่ยแหละครับบ้านเขาใช้คำนี้เพราะว่าคล้ายๆกับเหมือนกับแบบลูกบอลเนี่ยมันไม่โกหกหรอกมันไม่มั่วหรอกเหมือนกรรมการที่มั่วมากๆเลยในการตัดสินอะไรแบบนี้ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและเป็นใครไม่เป็นครับดันมาเป็น
อืม
paul george ครับจากพระเอกเนี่ย
ตอนแรกเราก็คิดว่าไม่รอดแล้วนะพอจอน่าจะลง
กลายมาเป็นผู้ร้ายในสายตาแฟนๆเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่
ค่ะ
paul george ผิดพลาดแต่เกมก็ยังไม่จบนะครับ phoenix Suns เขาต้องบุกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นมิเคลบริจิตที่ยิงพลาด
อือ
paul george ก็คิดเอาละเรารอดตัวแล้ววันนี้การยิงพลาดลูกโทษสองครั้งของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้โดนพูดถึงอะไรมากมายเพราะว่าสุดท้ายแล้ว
เออเออ
phoenix Suns ยิงพลาดแต่กรรมการก็ดูภาพช้าดูรีวิวอีกครั้งหนึ่งครับว่าใครเป็นคนทำลูกบอลออกครั้งสุดท้ายแต่ก็เป่าให้กับ
ค่ะ
phoenix Suns ครับเป็น deandre ayton ที่ได้ play สุดท้ายจากการส่งของเจคราวเดอร์ครับก็เลยทำให้ แอล เอ Clippers แพ้ไปอย่างใจหัวใจสลายมากๆครับในเกมวันนี้การผิดพลาดของ paul george ในเกมวันนี้นะครับจากการยิงลูกโทษเนี่ยพลาดถึงห้าครั้งวันนี้เขายิงสิบเข้าแค่ห้าเป็นการพลาดลูกโทษมากที่สุดของ
อืม
paul george นะครับในเกมเกมเดียวแบบนี้เนี่ยในรอบแปดปีช่างเป็นการผิดพลาดที่ผิดวันผิดเวลาผิดเกมมากๆครับในเกมวันนี้นี่ควรจะต้องคว้าชัยชนะให้จงได้แต่ดันมาพลาดแบบนี้
นั่นน่ะสิ อืม
ปวดใจมากๆครับ
ก็พอจะรู้แล้วค่ะว่าวันนี้เนี่ยปวดใจมากแค่ไหนและครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม แล้วก็เป็นซีรีส์ที่ สาม ติดต่อกันแล้วค่ะ ที่ แอล เอ Clippers เนี่ยตามซีรีส์อยู่ สองศูนย์ แบบนี้ แต่พวกเขาเนี่ยกลับมาได้ถึง สอง ซีรีส์นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าซีรีส์เนี่ยไม่รู้จะรอดไหมจะไหวไหมเนี่ยขนาดไม่มี chris paul ด้วยนะคะเนี่ย
หันไปมองในฝั่งของ Phoenix Suns กันบ้างครับในเกมวันนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่พวกเขาไม่มี
อืม
chris paul แต่ตามข่าวเนี่ยเกมสามครับ chris paul น่าจะมีโอกาสนะครับน่าจะมีโอกาสกลับมาลงทำการแข่งขันเราจะต้องตามข่าวกันอีกนิดนึงครับว่าผลตรวจของเขาเป็นยังไงผลตรวจร่างกายเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันการที่ทีมขาด
โอ้โห ค่ะ
chris paul ไปครับถือว่าเป็นจุดที่ทาง แอล เอ Clippers เนี่ยควรจะต้องทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดคิดว่าพวกเขาควรจะปล้นให้ได้สักอย่างน้อยเนี่ยสักหนึ่งเกมแต่สุดท้ายแล้วก็ทำไม่ได้เป็นเพราะว่ายังมีชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแคเมรอนเพนครับแคเมรอนเพนเนี่ยลงมาเป็นตัวจริงแทน
ค่ะ อือฮึ
chris paul ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มนะครับทั้งสองและก็สามคะแนนในเกมวันนี้เนี่ยเราจะเห็นการทะลวงเข้าไปวางบอลซ้ายบ้างขวาบ้างครั้งแล้วครั้งเล่าครับในเกมวันนี้แคเมรอนเพนเนี่ยถือว่าทำได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเขาสามารถทำถึงยี่สิบเก้าแต้มการทำระดับยี่สิบเก้าแต้มนี่นะครับถือว่าเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของแคเมรอนเพนแล้วและยังเป็นแต้มที่มากที่สุดในเกมการแข่งขันในวันนี้ด้วยครับไม่ใช่แค่การทำแต้มนะครับทุกอย่างเลยครับเหมือนอย่างที่แอดมินตูนพูด
ค่ะ อืม อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขาเหมือนสวมจิตวิญญาณของ chris paul ครับการสร้าง play กับเพื่อนวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่
อืม
assist ถึงเก้าครั้งไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียวนี่คือ chris paul หรือว่าแคเมรอนเพนก็ไม่รู้สลับร่างกันมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าเขาทำได้อย่างดีมากๆเรียกว่าทดแทนการทำแต้มของ devin booker ได้อย่างลงตัวหมดจดมากๆครับในวันนี้
แคมรอนเพนนะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยค่ะว่าเขาเป็นใครมาอย่างไรนะคะเขาคือ draft รอบแรกค่ะปี สองพันสิบห้า อันดับที่ สิบสี่ นะคะ ต่อจาก devin booker แล้วค่ะเป็น
อืม
draft ปีเดียวกัน เขาถูก draft โดย โอ เค ซี นะคะ ย้อนกลับไปนะตอนนั้นค่ะ เขาไม่ค่อยได้มีโอกาสลงทำการแข่งขันมากเท่าไหร่
อืมใช่
เพราะว่าทาง โอ เค ซี เนี่ยมี russell westbrook ค่ะทำให้เขาต้องไปหาโอกาสใน G League ค่ะ แล้วก็ไปเล่นในลีกต่างแดนประเทศจีนนะคะ ก่อนที่จะได้รับโอกาสมาจอยกับ Phoenix Suns ในฤดูกาลนี้แหละค่ะ
หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับตัวของแคมรอนเพนเองเนี่ยเขาจะเป็น free agent
อือฮึ
แล้วก็เชื่อว่าทาง Phoenix Suns เนี่ยต้องการจะเก็บตัวเขาไว้ค่อนข้างแน่ครับเพราะว่าผลงานเนี่ยลงตัวเหลือเกินครับกับ Phoenix Suns ในส่วนของ
ค่ะ อือฮึ
devin booker ในเกมวันนี้ครับเชื่อว่าเพื่อนๆที่ชมเกมการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเห็นเลยว่าโอ้โหสงสาร
อือฮึ
devin booker เหลือเกินเพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยตัวของเขาเนี่ยมีการเล่นเกมบุกที่ไม่ค่อยดีครับ ในจุดนี้เนี่ยต้องให้เครดิตกับแพทริกเบเวอรี่จริงๆนะครับ เพราะว่าแพทริกเบเวอรี่เนี่ยคึกทั้งเกมเลยพยายามต่อสู้กับ
ค่ะ
devin booker ได้เป็นอย่างดี การยิงการข้ามการยิง
อืม
สาม คะแนนของ devin booker วันนี้เนี่ยถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานอย่างที่บอกเนี่ยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับวันนี้เนี่ยเขามี turnover ถึง เจ็ด ครั้งนะครับ
อืม
การ turnover ถึง เจ็ด ครั้งเนี่ยมากกว่า assist ที่เขาทำได้ในเกมวันนี้ มากกว่าการยิง field goal ที่เขายิงลงในเกมวันนี้ด้วยซ้ำไปครับ นี่ถือว่าเป็นการเล่นที่ไม่ค่อยดีนะครับของเดวิน
ค่ะ
booker ในวันนี้ จังหวะที่เขามีแผลแตกเนี่ยแหละครับน่าสงสารมากที่สุดเลยเลือดนี่อาบเลย
อืม
แฟนๆในสนามเนี่ยโดยเฉพาะ phoenix Suns เนี่ยนึกแวบหนึ่งเนี่ยย้อนกลับไปในปี สองพันเจ็ด นะครับ พวกเขาเคยมี point guard ที่ระดับ เอ็ม วี พี ของทีมครับ ที่ชื่อว่า Steve Nash ตอนนั้นเนี่ยเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์ครับ
อืม
แผลแตกเนี่ยหนักกว่า devin booker อีกนะครับ ในเกมวันนั้นเนี่ยนะครับแผลแตกของ Steve Nash เนี่ยเรียกว่าห้ามเลือดกันไม่อยู่เลยเป็นแผลที่หนักหน่วงมากๆ โชคดีนะครับที่ในเกมวันนี้แผลของ devin booker เนี่ยไม่หนักหน่วงเหมือน steve nash ในปีนั้น เชื่อว่าเกมวันนี้ครับเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นให้กับ devin booker เนี่ยมหาศาลมากๆนะครับในการต่อสู้กับเกมที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ครับ
ค่ะ ในส่วนของคนอื่นๆค่ะทางมิเคลบริจิตนะคะหรือว่าจะเป็นเจคลาวเดอร์ค่ะแม้ว่าวันนี้เขาจะไม่ค่อยมีแต้มมากเท่าไหร่แต่เขาก็ช่วยเสริมในเรื่องอื่นๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีค่ะไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือว่าการ
อืม
rebound ค่ะรวมไปถึงทัพสำรองอย่างแคเมรอนจอห์นสันค่ะที่วันนี้ลงมาทำการแข่งขันยิงไม่พลาดเลยกดไปถึง สิบเอ็ด แต้มและก็เป็น สิบเอ็ด แต้มที่มีค่ามากๆเช่นเดียวกับดาริโอซาดริชค่ะที่ลงมาช่วยเก็บวงในได้เป็นอย่างดี
พอพูดถึงการเล่นวงในครับในจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดแตกต่างที่มหาศาลมากๆนะครับ Phoenix Suns เนี่ยมีการเล่นวงในที่ดีมากๆครับวันนี้เขาทำไปถึง หกสิบ แต้ม
อืม
ในขณะที่ แอล เอ Clippers เนี่ยทำได้เพียง สามสิบ แต้มเท่านั้นแตกต่างกันถึง สามสิบ แต้มเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับนำโดย deandre ayton ครับ draft อันดับหนึ่งปี สองพันสิบแปด ผลผลิตของ draft ปี
อืม
สองพันสิบแปด ในในฤดูกาลนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างเทรยังหรือจะเป็นอย่างลูกาดอนชิตเหล่านี้เนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงหน้าตาของ
ค่ะ
เอ็น บี เอ ได้เลยนะฮะในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ย
อืม
deandre ayton แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขาคือจุดที่ Phoenix Suns ได้เปรียบมากที่สุดในยามที่ทีมเนี่ยส่งเข้าไปให้ ayton ได้พื้นที่วงในใต้แป้นเนี่ยไม่โดนยัดห่วงก็โดน hook เบาๆครับอีวิซ่าซูบักเนี่ยเอาไม่อยู่จริงๆหรือจะเป็นมาคัสมอริสหรือจะเป็นนิโคลัสบาทูมก็ตามทักษะในการเล่นเกมบุกของ
อืม ค่ะ
deandre ayton เนี่ยถือว่าเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีการยัดห่วงแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นแต่การเล่นของเขาเนี่ยดูง่ายดูมีประสิทธิภาพมากๆนะครับและไม่ใช่แค่การทำแต้มเท่านั้นการ
อืม ค่ะ
rebound การเล่นเกมรับปากห่วงทุกอย่างของ deandre ayton วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความได้เปรียบของ Phoenix Suns เป็นอย่างยิ่งและด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมในวันนี้ครับถือว่าเป็นเกมที่ห้าแล้วนะครับในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟครั้งแรกของตัวเขาเองที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับยี่สิบแต้มกับสิบ
อืม
rebound ได้แบบนี้ถือว่ามากที่สุดของผู้เล่น Phoenix Suns ตั้งแต่ในปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด ครับที่อ m มเรสตาดูไมครับเคยทำเอาไว้ได้ระดับนี้แต่ถ้าเกิดพูดถึงผู้เล่นที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับยี่สิบแต้มสิบ
อืม
rebound กับการยิง field goal ระดับอย่างน้อย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำได้มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับประวัติศาสตร์ของทีม Phoenix Suns ทำลายสถิติของชาลส์บาร์คลีย์ครับที่เคยทำเอาไว้ได้ในปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เคยทำไว้สี่ครั้งในปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยชาลส์บาร์คลีย์ถือว่าเป็น เอ็ม วี พี ของลีกเลยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้deandre ayton ทำลายไปได้แล้วครับสำหรับการเล่นเพลย์ออฟครั้งแรกในชีวิตไม่ธรรมดาจริงๆครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับไม่ว่าการทำแต้ม play ไหนจะสวยงามแค่ไหนก็ตามครับ
ค่ะ
ไม่มี play ไหนสำคัญที่สุดเท่า play ศูนย์จุดเก้า วินาทีสุดท้ายเจคราวเดอร์เนี่ยส่งมาแบบสุดยอดครับและdeandre
ค่ะ
ayton ก็กดลงไปยัดห่วงพาทีมชนะไปได้ครับกรรมการที่ดูภาพช้าเนี่ยเขาดูว่าจังหวะที่ยัดห่วงลงไปเนี่ยเวลาเหลือเท่าไหร่นะครับไม่ได้ดูเลยว่าเป็น
อือฮึ
basket interfere หรือเปล่า basket interfere หมายความว่าจังหวะนี้เนี่ยมันไม่ใช่จังหวะการยิงนะครับมันเป็นจังหวะการส่ง
อือฮึ
แล้วก็ไม่ได้มีการกระทบปากห่วงใดๆเนี่ยมือไม้เนี่ยอาจจะอยู่บนห่วงเหนือห่วงเนี่ยแต่กดลงไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการเป็น
ค่ะ
basket interfere เลยไม่ได้ไปรบกวนปากห่วงไม่ได้ไปรบกวนลูกบาสเลย ดังนั้นลูกจังหวะนี้คือได้แต้มแน่นอนครับจังหวะ basket interfere เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆจะเห็นหลายต่อหลายครั้งครับสมมุตินะครับว่ามีการยิงปุ๊บเนี่ยและลูกบาสมันยังคงเกาะอยู่บริเวณปากห่วงปุ๊บเนี่ยแล้วมีการ
อืม
tip ไป in tip in ลงไปหรือว่ามีการจับบอลยัดห่วงลงไปเนี่ยแบบนี้ไม่ได้
อะฮะ
แต่จังหวะนี้คือการส่งบอลข้างเข้าสนามครับ play แบบนี้เล่นต่อเนื่องไปเลยครับนี่คือความยอดเยี่ยมใน play นี้จริงๆ
และใน play นี้ค่ะที่สำคัญนะคะต้องชื่นชมโค้ชมอนตี้วิลเลียมค่ะที่อาศัยเวลาเนี่ยในช่วงที่กรรมการกำลังรีวิวภาพช้าว่าใครเป็นคนทำบอลออกในจังหวะที่มิเคลบริชิตเนี่ยยิงพลาดโค้ชเนี่ยก็เลยวาดแผนให้deandre
อืมจริง
ayton อย่างรวดเร็วค่ะและก็ต้องชื่นชมเจคลาวเดอร์
อืม
ที่ส่งได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆเรียกว่าเป็น perfect pass จริงๆค่ะและก็ต้องชื่นชมdevin booker อีกคนนึงนะคะที่ back screen ค่ะให้deandre ayton เนี่ยสามารถหลุดไปยัดห่วงได้โอ้โห play นี้เป็น play ที่สมบูรณ์แบบและยอดเยี่ยมจริงๆ
จริง ใช่ครับและด้วย play นี้เนี่ยครับทำให้deandre ayton เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่สามนะครับในประวัติศาสตร์ของ
ค่ะ
Phoenix Suns ที่สามารถยิงพาทีมชนะไปได้ในช่วงเวลา หนึ่ง วินาทีแบบนี้ครับย้อนกลับไปในปี สองพันสาม ครับตอนนั้นเนี่ยสเตฟานมาร์บรีครับสามารถยิง winning shot buzzer beater พาทีม
อือฮึ
Phoenix Suns สามารถเอาชนะไปได้ แล้วก็มาเป็น Boris Diaw ครับในปี
อือฮึ
สองพันหก ตอนนั้นเนี่ยยิงเอาไว้ในตอน ศูนย์จุดห้า วินาทีครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็นdeandre
อือฮึ
ayton ในวันนี้ครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของdeandre ayton เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วเขาก็ชื่นชมเจคราวเดอร์มากกว่าว่าการส่งของเจคราวเดอร์นี่แหละทำให้ทีมชนะเขาไม่ได้อวยตัวเองเลยนะครับว่าจับลูกนี้ยัดลงไปในจุดนี้เขาชื่นชมการส่งของเจคราวเดอร์นี่คือการให้เกียรติรุ่นพี่ครับแล้วก็เป็นการให้เกียรติจังหวะ
อืมค่ะ อือฮึ
play งามๆแบบนี้ครับเพราะว่าการยัดห่วงเขาเนี่ยมันกลายเป็นลูกง่ายๆเลยครับเพราะว่าการส่งที่ยอดเยี่ยม play นี้ของเจคราวเดอร์
พอดีมากเลยนะคะโค้งมาปุ๊บพอดีจริงๆค่ะ
จริงๆครับต้องยอมรับเลย ก่อนเกมการแข่งขันวันนี้นะครับมีประเด็นที่พูดถึงกันมากมายครับในโลกออนไลน์นั่นคือสกอตต์ฟอสเตอร์กรรมการที่ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินในเกมวันนี้ครับยามใดก็ตามครับที่ทีมของ
ค่ะ
chris paul นะครับในทีมไหนก็ตามครับที่มี
อือฮึ
chris paul อยู่ในทีมเนี่ยถ้าเกิดมีสกอตต์ฟอสเตอร์เนี่ยเป็นกรรมการผู้ตัดสินเนี่ยทีมที่มี
อือฮึ
chris paul อยู่เนี่ยไม่เคยชนะเลยนะครับแพ้ สิบเอ็ด เกมรวดเลยในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับ
ค่ะ
ที่สกอตต์ฟอสเตอร์ทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินและทีมของ chris paul ชนะไปโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
แต่วันนี้ chris paul ไม่อยู่ในสนามไงคะ
แต่วันนี้ chris paul ไม่อยู่ในสนามครับก็เลยรอดไปถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้มี chris paul เนี่ยอะไรก็ไม่แน่นะครับสถิติแบบนี้เนี่ยทางอเมริกันเกมเนี่ยเขาก็ยังจดบันทึกไว้หมดเลยไม่น่าเชื่อจริงๆสถิติเนี่ยคือเสน่ห์ของอเมริกันเกมแล้วล่ะครับงานของ
ค่ะ ค่ะ
Phoenix Suns ยังไม่จบนะครับแม้ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะขึ้นนำซีรีส์สองต่อศูนย์มีโอกาสปิดซีรีส์เอาชนะไปได้กว่า
อือฮะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ
อืม
หลังจากจบเกมเนี่ย แอล เอ Clippers เนี่ยพกความแค้นมาเต็มกระเป๋าเลยครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาเซ็งกันมากๆเลยโดยเฉพาะแพทริกเบเวอรี่เขาบอกว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยทำใจไม่ได้เลยเพราะว่าเกมมันอยู่ในมือของพวกเขาแล้วแต่แพ้ไปครับแทนที่จะตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
อ่าฮะ ค่ะ
หนึ่งต่อหนึ่งกับสองต่อศูนย์เนี่ยอารมณ์มันคนละเรื่องเลยนะครับ
จริงค่ะ
เรามาติดตามชมกันครับว่าเกมหน้านี้เนี่ยพวกเขาจะสามารถทำได้หรือเปล่าเรามาติดตามชมกันนะครับเช้าวันศุกร์ครับแปดโมงครับห้ามพลาดนะครับเวลาเดิม
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรคะ จะไหวไหม แอล เอ Clippers คะหรือว่าจะโดน Phoenix Suns อีกค่ะ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ subscribe ด้วยนะจ๊ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ